ให้ให้โรเจอร์อ่านนะคะโรเจอร์อ่านสี่คำแรกให้คุณเลย
ทารุณโบราณคำนวณประมาณ
ถูกต้องอ่าคำไหนเด็กๆไม่รู้จักความหมายบอกครูเนยนะคะทรมานก็คือทารุณอ๋อทรมานเขาตีเขาแกล้งเขาอืมทำร้ายร่างกายเนาะอ่ะต่อมาอลิสค่ะ ตรงนี้ค่ะบออะนอนอนเนนนะ
บัน
อ่าบันตรงนี้นะคะ อ่านเป็นเสียงดอเด็กไปเลยว่า ดออี
อ๋อ
ดออีตอดิตอ่าบัณฑิตอ่าเราออกเสียงเป็นเหมือนดอเด็กกันมากกว่านะ
บันดิต
มันมันอ่านว่าทอทอมนโทว่าบันทิตอะไรเงี้ยเออแต่มันออกเป็นดิดดิดอืมบัณฑิต อันต่อมาอลิสเลย บวกลบแล้วก็
คูณ
คูณ คูณตัวนี้คือความหมายแบบคูณ double ไปอ่าแล้วก็อะไรคะ
ขอบคุณ